แล้วมึงเจอไหมล่ะ ชุดที่มึงว่ากูขโมยไปน่ะหึมึงเจอไหม ตอแหลชัดๆแกไปค้นห้องฉันมาใช่ไหม
ไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหากันนะอีแพน
แต่กูรู้ว่าเป็นมึงอีเอม
อีเด็กเมื่อวันซืน กล้าขึ้นกูขึ้นมึงเหรอ
กูจะขึ้น มึงจะหาเรื่องกูทำไมฮะทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ มึงจะอะไรกับกูนักหนา
มึงเอาชุดคุณลาสีไปไว้ที่ไหน ช่างมันเถอะ กูรู้ว่ามึงอะขโมยไปมึงสารภาพมาซะดีๆ
มึงยอมรับแล้วใช่ไหม ว่ามึงไปค้นห้องกู
อ๋อ กูเอง แล้วจะทำไมเหรอ มึงเข้ามาสิ กูจะกระซวกมึงให้ตายตรงนี้เลย บอกมา ว่ามึงเป็นคนเอาไป บ้านเนี้ยมีคนทำระยำแบบนี้ก็มีมึงคนเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วมึงเจอไหมล่ะ ชุดที่มึงว่ากูขโมยไปน่ะหึมึงเจอไหม
กูไม่เจอไงกูถึงถามมึงอะ
ก็กูไม่ได้เอาไปไงอีเอ็ม
แม่เอมจะไปถามทำไม โจรที่ไหนมันจะยอมรับว่ามันเป็นโจรเหรอฮะ
ใช่ ป่านนี้แล้วไม่เก็บหลักฐานไว้ให้จับได้แล้ว
พวกมึงอย่าเสือก
ว้าย นี่ฉันนะ
ก็ไม่สน ใครหัวดำหัวงอก ถ้าเสือกกูด่า
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น